สวัสดียามเช้าค่ะเพื่อนๆ เช้ามาเวลาน้อยถ่ายได้แค่นี้ค่ะ นี่ก็กระเทียมป่าค่ะเพื่อนๆ กระเทียมป่าที่แม่เพ็ญเก็บมาค่ะ จะหั่นเล็กๆแล้วก็จะใส่ไข่ค่ะ ไข่ทอดหรือว่าไข่เจียว เสียงคุณลุงไอไม่สบาย พอไหม พอไหมคิดว่า พอแล้วแหละ คิดว่า อันนี้ก็ ลวกผักกุ่มค่ะ เทียมค่ะ เทียมป่าค่ะ อุ๊ย เทียมป่าที่ไปเก็บมาค่ะ ลวกนิดนึง ผักกระเจี๊ยบค่ะ เสร็จแล้วค่ะ <coughs> มะละขี้นกค่ะเพื่อนๆมะละขี้นกค่ะ เสร็จแล้วค่ะ อืม Kentucky best มาก นะคะ เช้าวันนี้แม่เพ็ญได้ทำน้ำพริกกะปิแล้วต้มผักต่างๆและทอดไข่ใส่กระเทียมป่าที่แม่เพ็ญไปเก็บมา จัดเป็นชุดได้สวยงามมากเลยค่ะเพื่อนๆ แม่เพ็ญจะเอาไปวัดค่ะ แล้วก็มีอาหารอีกอย่างหนึ่ง และ นั่นก็คือลาบหมูกับผักค่ะเพื่อนๆ แล้วก็มีถาดผลไม้ที่แม่เพ็ญจัดเป็นถาดสวยงามมากเลย ถาดน้ำพริกกะปิชุดหนึ่งกับผักต่างๆ กับไข่ทอดใส่กระเทียม แล้วก็ถาดผลไม้ แล้วก็มีเครื่องสังฆทานนิดหน่อยค่ะ แล้วก็จะมีนมไปด้วยค่ะ เป็นเครื่องดื่มของพระ เติมแคลเซียมค่ะเพื่อนๆ แม่เพ็ญจัดได้สวยมากเลย แต่ถ่ายไม่หมด ถ่ายไม่ได้ทุกอย่าง เสียดายมากเลย เพราะว่าตอนเช้าแม่เพ็ญต้องรีบ แล้วก็ทำนั่นทำนี่ และเวลาไม่พอ เวลาไปไวมากเลยค่ะเพื่อนๆ แม่เพ็ญก็เลยไม่ได้ถ่าย ก็ถ่ายได้แค่นี้แหละค่ะเพื่อนๆ ที่แค่เห็นเนี้ยค่ะ เนาะ มันเวลามันน้อย มันต้อง ทำเวลานะคะเพื่อนๆ เพราะว่าแม่เพ็ญจัดเวลาพอดีพอดี แต่ไม่ได้จัดเวลาเพื่อที่จะ ถ่ายนะคะเพื่อนๆ ไม่เป็นไรแค่ ไม่เป็นถ่ายได้แค่นี้ก็ให้เพื่อนๆอนุโมทนาสาธุ บุญกับแม่เพ็ญครั้งนี้ด้วยค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้แม่เพ็ญก็กำลังกลับ ไข่ที่แม่เพ็ญทอดใส่กระเทียม คืออันนี้เป็นไข่กินกับน้ำพริกกะปินะคะ รสชาติดีมากเลยค่ะใส่กระเทียม คือเป็นกระเทียมที่เราเก็บมาเอง เป็นกระเทียม ป่าออกจากป่าสดๆใหม่ๆแล้วค่ะเพื่อนๆ และตอนนี้ไข่ก็เหลืองสวยงามมากเลยค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ ก็ มีไข่อย่างเดียว แล้วเดี๋ยวแม่เพ็ญก็จะ เสร็จแล้วค่ะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกกำลังใจและขอบคุณทุกคอมเมนต์ค่ะเพื่อนๆ
กลับอีกครั้งหนึ่งค่ะ
เจอกันโอกาสหน้าคลิปหน้าค่ะ โชคดีทุกคนค่ะ สุขภาพกายใจแข็งแรง สวยขึ้นรวยขึ้น และพบกันโอกาสหน้าคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
สวยนะคะ